ไปคุยรอหน่อย
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสุภูสุคนค่ะ พี่ฟิลเตอร์อะไรคะทำไมหน้าเล็กจัง อุ๊ย ตาโตมากในกล้อง ขอให้เธอไปดีเถอะนะ
กินอะไรไหมจะไปหามาให้กินอะไรไหม นี่ก็ได้เดี๋ยวค่อยไปหา
อะไรป่ะ มันยังไงยังอ่ะ <laughs> ญาทีมกันแล้ว สวัสดีค่ะ คอมเมนต์ไม่ขึ้นเลยอ่ะ พี่ทำไมคอมเมนต์ไม่ขึ้นเลยอ่ะ คอมเมนต์ไม่ขึ้นเลยมีแต่อันเก่า อุ้ย
คอมเมนต์ไปไหนหมด
อุ้ยฟิลเตอร์
คอมเมนต์ไปไหนหมดครับ
อายของหนูเดีย
ฮะ
ของหนูเดีย
ก็เห็นคอมเมนต์เลยอันนี้ไงขึ้นแล้ว
เย่มาแล้ว ร้องเพลงคู่ไหมวันนี้ ไม่รู้ค่ะ ต้องรอดูสคริปต์จากพี่ก่อนแอะแอะ สวยจังวันนี้ขอบคุณนะคะ อยู่เคียงคู่น้องไปนานๆนะคะ จ้าวันนี้จากอายดอกขาฮักอายอยู่น้ำอายนี่นะคะ รักพี่อยู่เป็นกำลังใจให้พี่ตลอดไป สวยมากขอบคุณค่ะ ป้าปากสีนี้สวยมากขอบคุณค่ะแม่สากินออเดอร์ค่ะอ้าย ป้า พจกใช้แอปอะไรคะ พี่ก็ถามว่าใช้แอปอะไร
แอปตีกันเหรอ แอปทะเลาะกันเหรอ
ไม่ป้าอันนี้ในไลฟ์สดมันมีอะไรก็ไม่รู้
แล้วเราเอามาไม่งั้นจะโปรย
ปากเด่นมากลูกสีสวยขอบคุณค่ะ
แกล้งแบบเด็กไงเอานี้โปรย เอากล้วยมาหวานละมุน คำเพบอกว่าป้าต้องเอารสกล้วยนะ
รูปร่างไม่ได้น่า
แบ๊วจังเลยขอบคุณค่ะ
เอามา
ป้าขนาดสวยก็ฟิลเตอร์ได้คือสีดีเนาะ
โอ้ยหนูสวยกว่าฟิลเตอร์อีกลูก
อุ้ยป้า
ว่าไป
เอาผู้ใดหัว
จ้าสิ
ว่าจังสันว่าไปพะนะ
ที่22
ว่าไปมันจะเป็นไปได้ไง
อุ๊ย
เป็นไปได้ อย่าว่าน้อง
แรงอยู่นะ เป็นไปได้ยังไงพะนะ
บอหมายถึงป้า
โอ้ย
อ๋อ เหมือนตุ๊กตาเลยขอบคุณค่ะ
ป้าทั้งหล่อและสวยแค่นี้จบ หล่อมากและสวยมาก
อายนาคฝากรัก
ป้าไปทั่วไหม นกขำมากเลยนะ
คืออะไรอ่ะ
เกลียดป้า
เพจป้าน่ะ
ใช่ ทำตั้งแต่อยู่ระเบียบตั้งแต่นกอยู่ระเบียบนะ แล้วก็หายไปเท่าทีเนี้ยพอไปเจอยูกิไง เพจเด้งสนานมากเลยทำไมต้องทำต่อ ภาษาอังกฤษคือป้าไปทัวร์
เอา
แค่นี้พอ
อะไรนี่วันที่19
ใจผู้สาวอำเภอนางรอง มากินทุเรียนเมืองจันทน์เด้อจ้าป้าแต่แซ่บแท้ค่ะแม่
ไม่เคยไปกินบุฟเฟ่ต์แล้วหนูเคยไหม ไม่เคยเลยใช่ไหม
ไม่ค่ะ
หนูยังเด็กอยู่เนาะ
หนูอยากไปอยู่
ปกติเวลาไปแสดงทางนู้นก็จะไปกินบุฟเฟ่ต์ทุเรียนกัน
อุ๊ย
แต่ถามว่าคุ้มไหมไม่คุ้มหรอก
คุ้ม
ทำไมกูไม่คุ้มหรอ
ต้องไปกินพาป้าไปกินบุฟเฟ่ต์
เอา ขอเพลง12ในจ้า
เดี๋ยวป้าลองก่อนแบบ มกราคมพามีนามีนาเมษา
<laughs>
แม่โต้ให้วางไหนจ๊ะ
แม่ลองนะ
เด้อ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 
วันนี้จะแกงอะไรพี่นกน้องยูกิแกงเมื่อไรค่ะแล้วยูแล้วนางยูนี่ หาอย่าเอาคือบ่โจเพลงแล้วคือเล่นบ่โจเพลง หยุดจึก 3-4 รอบแล้วไปเลยไปเลยว่าซั่น
ผ้าเหรียญตะเวนหายไปเลื่อนเลย แต่รับสิ่งให้พี่น้องทุกทีเลย
วันไหนอ่ะ
มือฮื้อมือฮื้อ
อ๋อมืออื่นปะ <laughs> ลงมือลงเว้นแล้วพี่น้องเอ้ยอายหนู มืออื่นพะนะ
พี่บอกพี่เอกหรือยัง
พี่สวัสดีค่ะ
เนี่ยบอกพี่เอกหน่อยว่าส่งข้อมูลให้หน่อยเนี่ยพี่เอกนั่งตรงเนี้ยครับ หลังจากที่เขียน
ขอดูพี่เป๊กหน่อยอาจารย์ป๊อกแป๊กอยู่ทั้งห้านค่ะ ขอฟังธาตุหลวงแน่ครับ
เรื่องเพื่อนจะไปไหน
จุดธูปใต้เทียน น้องน้อยในงานธาตุหลวง เจ็บเท้าให้ดีแล้วบ่หนูอยู่ให้ดีแล้วค่ะอีแม่ ขอบคุณเด้อค่ะพี่น้องสุผู้สุคนถามข่าวถามข้าวเศร้าแล้วค่ะมันแค่พลิกแล้วมันเคสซื่อๆไหมคะสวัสดี1,000 คนนะคะ
ตัวแรง
ยูกิร้องเพลงเจ้าแม่นางนอนด้วยสิลูกของพ่อ <laughs> อันหนูร้องตั้งแต่น้อยๆอันเปิดใส่ลำโพงซ้อมอยู่ซุมื้อซุมื้ออันเสียงน้อยๆดอก ก็วอนเจ้าแม่นางนอนช่วยทีมฟุตบอลช่วยทีมฟุตบอลหมูป่า
หมอลำนามวิหคปี2ครับร่วมกับเอาซุปเปอร์ภาวะของใจใช้มืออย่างรอ
<laughs>
เรียนอาบน้ำฟอเล่
หมูป่า
กินผิวเนียนนุ่มดีใจ
แต่งหน้าเองไหมครับบอค่ะมื้อนี้พระเอกว่าโยแต่งให้จ้า
ผลิตภัณฑ์ล้างจานโปรทั้งคุณภาพ
เมื่อวานแม่กินแกงนกจ้า
ผลิตภัณฑ์เครื่องดื่ม KTC ดื่มทุกวันล้างทุกวัน นี่คือเครื่องสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของลูกหลานหมอลำนามวิหคปี2ในฤดูกาลนี้ครับแฟน
รถบัตรรถลังแก
อีกไม่นานเกินรอครับผลงานการแสดงด้านหน้าเวทีครับ
รถบัตรรถลังแก
คอนเสิร์ตการแสดงสดลำเรื่องต่อกทมขอนแก่นครับหมอลำนามวิหคปี2คนเป็นของเพื่อ
FC จากเกาหลีครับสวัสดีค่ะอันยองอาเซโย
ที่เสียสละเวลาที่มา
คอยดูตอนยูกิตอนเด็กโตแล้วน่ารักมากขอบคุณนะคะ ไปล่ำบ้านใดครับ อยู่อำเภอโนนสะอาดค่ะอยู่วัด สิรินทาวาส จังหวัดอุดีท่านอนอุดรธานีค่ะ
ต่างประเทศเลือดสายเลือดเลือดรุ่น
มามามาจินนี่รีบมา สวัสดี 1,100 คนนะคะ
ครับผมศิลปิน
น้องยูกิขอยิ้มหวานๆให้หน่อยครับแม่ขอน้ำตาลเนี่ย ยิ้มหวานๆ
เป็นเวทีในวันนี้ส่งความสุขกับน้องของพี่น้องครับ และก่อนที่ จะส่งไปมอบ
อยากเป็นสาวหวานต้องเติมน้ำตาลท่าใหญ่
ผลงานที่ประสงค์ในการจัดการของท่านในค่ำคืนนี้ ช่วงนี้ขอมอบสิ่งดีให้กับพี่น้องพี่น้อง
พี่เป๊กอยู่ไหนคะ
ส่งมอบความสุข
พี่เป๊กไหนจ้ะ
ผลิตภัณฑ์ที่ร่วมสนับสนุนเดินทางกับลูกหลานหมอลำทั้งหมดปี2ในฤดูกาลนี้ส่งมอบความสุขให้กับพี่น้องในช่วงนี้กับเป็นซีสาวสวยครับผม
เอาเริ่มเรียนแล้วบ่ เวทีมีฉากยังยูกิมีตั้งแต่หนาอาจารย์นักดนตรีค่ะเพราะว่า มันไปเบิดเลยไหมค่ะลมพัดไปหมดเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวยเบลน่ารักมากหลายยูกิขอบคุณนะคะพี่ยูกิน่ารัก อ๋อน้องอุ๋มคนเมื่อกี้ใช่ไหมคะที่โทรมาหาน้องคนหนึ่งที่เอามาให้พี่ดูใช่ไหม น้องเล่นมุกอีกแล้ว <laughs> ตี 3บ่แม่ อ๋อเห็นพันตังหานหน่อยๆบ้านมาขึ้นนอนตี 4ตื่น10 โมง นอนบ่หลับ มันเคยชินไหมคะพี่น้องมันเคยชินกับการที่อยู่สว่างนะคะ วันนี้ลำเลืองอย่างเนาะครับลำเลืองเก่าเด้อค่ะมื้อนี้ กามเทพเดือดสายเลือดเนรคุณค่ะ
หลายหลาย หาเลข
รักพี่ยูกิสวยๆรักค่ะรักนะคะน้องสาว สวยด้วยมีตลกนิดๆน่ารักดี <laughs> ขอบคุณนะคะ
เขาก็ให้แรกพออยู่กี่ได้สูตรหน่อยหาเลขธนาคาร
แกล้งตัวไม่แห้งเลยได้อล่ะ ป้าดอันพี่ต้อมมาว่านี่หนูตัวแห้งอีหลีค่ะ
คนละไม่แต่ง
ตั้งแต่ เริ่มออกแสดงใหม่นี่ หนูตัวแห้งอีหลีเพราะว่า ดังแล้วเริ่มเขาจีเนาะบัดนี้ หนูก็บ่ได้ระวังสุเทียหนูสิระวังเด้ค่ะ อีหยังนะแม่
ไม่ได้หนูท้อง
อ๋อ มาเด้อลูกมื้อนี้สาธุขอบคุณค่ะอีแม่ อ่ะงามแฮงอีหล่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะ
เพื่อนอยู่หน้าบ้านนะเพื่อนนั่น
สวยจังเลย มื้อนี้ทรงผมมีอายสวย แม่ เจ้าคือท่าปากซีซีดแถมมันคือคนป่วยแถม พี่เป๊กอยู่ไหนตอบหน่อยพี่เป๊กไซค่ะพี่เป๊ก พี่เป๊ก ผู้ใดเนาะค่ะ ยูกิน่ารักจังขอบคุณนะคะยูกิแต่งหน้าแบบนี้ดูเป็นสาวเลยขอบคุณค่ะพี่ยูกิน่ารักมากๆขอบคุณนะคะน้องสาว
คนไป ใครยังไม่ได้กินเพราะว่ามันเหลือ
ลาแกเพลงถ่ายหลวงยังลาแกแล้วค่ะแม่แต่ว่าเพิ่นนักดนตรีเพิ่นทันได้แกจ้า รออยู่หน้าเวทีแล้ว นั่งอยู่หม่องไซจ้านั่งอยู่หม่องใดค่ะ เจอกันหน้าเวทีนะคะเขามาหาหลาอยู่หลังหานกันเลยเด้อค่ะ เข้ามาถ่ายรูปด้วยกันนะคะ ให้พี่โนเขากล้องน้ำเนลายูกิตอนนี้ไอ้เขาว่าได้จ้าเพราะว่าไอ้เปิดเมงอยู่
ลุงลังกาเล
ลุงล่ะ <laughs> ก็อยากหัวป่า อะไรนะป้าร้องไงหน่อย
ลุงลังกาเล
เอยูกิจำน้องในบ่นอ อ๋อแม่นเอียนแม่นอีหลาเทียนเขามาว่างหันบ่ แม่นบ่ค่ะซื้อเฟซคือกันอ้าย เอบ่เห็นโปรไฟล์เด้อันนี้ล่ะ สวยจังสวัสดีพี่เจมส์ค่ะคิดถึงจังเลยพี่เจมส์ คิดถึงมากค่ะพี่เจมส์ พี่เจมส์26นี้มาหาหน่อยนะคะอุ้ย สวัสดีค่ะ วายโยแต่งหน้าน้องยูกิสวยน่ารักมากใช่ค่ะต้องขอบคุณพระเอกวายโยด้วยนะคะ ยูกิจำน้องได้เปล่าจำได้น้องอุ๋ม น้องอุ๋มคนที่โทรมา น้องซื้ออุ๋มและน้องซื้ออิม โทรมาหาหมวนเทียนเอามาให้เย่ว่างั้น เย่ลืมถามซื้อน้องเขาไปก่อนน้องอยากอาย ลาแต่งหน้าท่านนี้สวยมากด้วยขอบคุณค่ะอีแม่ ลูกสาวสวยจังใครแต่งหน้าให้จ๊ะ พระเอกวายโยแต่งหน้าให้ค่ะ อีลากินข้าวละตีสวัสดีพี่ลินนะคะกินแล้วค่ะพี่ลินกินก๋วยเตี๋ยวแล้ววันนี้ก็มากินมาล่าแล้วก็มากินช็อกโกแลตขนมช็อกโกแลตแล้วก็กินขนมช็อกโกแลตไว้อีก นะคะ สวัสดีค่ะ
ว่ารบกวนมาทั้งปีได้ป่ะคะ
อ้ายไปไสอ้ายอยู่นี่ค่ะ อ้ายแต่งหน้าอยู่ค่ะนี่ เราเปิดเมงอยู่พี่น้องบ่กล้าเอากล้องบ่กล้าเอากล้องให้เรา บ่น้องอยู่ไปไสน้ออยู่นี่จ้า พี่นกไปไหนวะซั่นพี่นกอยู่นี่นี่เด้อค่ะนี่
มีแต่ให้แลกเฉยเลยก็ หันที่ว่านั้นเขาไม่ได้รีด
ขึ้น2 โลแล้วเด้ออุ้ย พี่ลิน อาจีด้าล่ะพี่ลิน วันนี้หน้าคมมันนางแบบฝรั่งเลยขอบคุณนะคะ งามครับขอบคุณค่ะ มาโยแต่งหน้าสวยจังเลยลูกขอบคุณค่ะแม่
ไอ้นั่นน่ะป้ามันมีคนที่เอาน้องไปทำยูทูบแล้วเขาได้ตังค์อ่ะเขาโอนมาให้เป็นอะไร เงินเขายูทูบเขา เขาก็เลยแบบ ให้